ครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในคู่นำรายการนะในช่วงที่2ครับศึกเพชรยินดีprydetvครับเวทีมวยราชดำเนินครับฝ่ายแดงแอ๊ดเทวดาครับปะทะกับ เพชรมงคลนะเปิดมายก3ครับคู่นี้ครับ สดกับเก๋าอะ หัวขวาไปฮะแอ๊ดเทวดา ขวากับซ้ายด้วยคู่นี้ โอ้ยแทงขวาไปครับเพชรมงคล ยิงหมัดไปฮะ ถีบไปก่อนนะ มวยไม่มีอะไรเลยนะแดงไป 3-1 4-1 แล้ว ขวาหลุดนะแอ๊ดเทวดา เพชรมงคลเดินไปฮะ รูปร่างดีกว่าฮะได้ใหญ่ โอ้ยโดนหมัด ถีบไปครับ ต่อยไปบวกไปไล่แขนแทงขวาไป ตีไป ตีไปครับเพชรมงคลยัดไป ยัดไป ขวาครับแอ๊ดเทวดา ตีไป หลบหมัดครับขวางหน้าไว้แอ๊ดเทวดาครับ ยัดไว้ตีเพชรมงคล อาศัยลูกดื้อครับ ตีไปอาศัยลูกดื้อ อาศัยลูกดื้อตีไปอาศัยลูกดื้อตีไป โอ้ยโดนท้องขึ้นบน ขวา บวกหมัด เดินบทเข้าไปฮะเพชรมงคลนะหัวซ้าย ต่อยไปบวกหมัดไปบวกศอกไป ต่อยโอ้ยโดนหมัดเพชรมงคล ขวาไป ยกที่4ครับอ่อนตัวมาครับ โอ้ยหัวขวาไปครับแอ๊ดเทวดา ซ้ายไปครับเพชรมงคล ยัดไป มาเด้ เข้ามาฮะ ขวาไปแอดเทวดา เป็นฝ่ายเดินว่างแล้วครับ แอดเทวดาโอ้ยยัดซ้ายครับเพชรมงคล ยัดซ้าย ขวาไป โอ้ยซ้าย โอ้ยโดนหมัดนะหนึ่งทอง โอ้หน้าสะบัดเลยครับ เพชรมงคล ซ้ายไปครับเพชรมงคลครับ แม่ต้องกลับมาเดินอีกแล้วเนี่ยถอยไม่ดีครับ ไม่ต้องเดินนะเพชรมงคลนะถอยแล้ว เดินดูดีกว่า ล่างไปครับ ขวาโอ้ยแทงน่าจะจับโยนลงหัวซ้ายไป โอ้ยหันล่างครับ โอ้ยแข้งขวาแอดเทวดา ขวาโอ้ซ้ายไปต่อยไป แอดเทวดานี่ไม่ค่อยขยับตัวเลยครับ ขยับนิดเดียวเก็บอาวุธได้เกือบหมดเลยครับ ขวาหลุดไปครับ โอ้โหโดนหมัดซ้ายครับ หายไปเหมือนกันครับ20 วิครับ โอ้ยระวังกระจับ หวดไว้ครับคนละทีไป หวดขวาไปเทวดาไปเชือกเลยครับ หมดยกที่ 4ครับ ยกสุดท้ายครับ มาครับสดจะหมดเก่าหรือเปล่าครับ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอ่ะ หัวขวาไป มงคลว่าไง ก็คู่เนี่ยคนเดินได้เปรียบว่ะ ใครเดินทำอ่ะได้เปรียบกว่า ขวาไปครับ โอ้ยโดนโอ้ยโดนช็อตดีเข้าไปครับเพชรมงคล โอ้โห หัวไป หัวชิงพริบนะครับยกนี้ครับ ฝ่ายแดงก็ยังกวักมือเรียกให้เดินอยู่นะ แอ๊ดเทวดาชกแปลกๆว่ะ ผิดคาดอ่ะมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้โอ้โหดไป เรื่องด้วยน้ำหนักหรือเปล่าครับ แบกให้2 ปอนด์อ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ พอท้ากันจริงๆก็เลย นั่นคนละเวทอะนะ รอระฆังครับรอระฆัง คะแนนมาสุดท้ายครับไปทางน้ำเงินนะครับ เพชรมงคลครับเอาชนะคะแนนแอ๊ดเทวดาไปได้ครับ แล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ